สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูไออีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระแอะนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสระที่เด็กๆเห็นเนี่ยคือสระอะไร อ่ะ เด็กๆลองคิดดูนะคะ สระอะไรคะ ใช่ค่ะ สระที่เด็กๆเห็นอยู่นี้คือสระแอะนะคะ สระแอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ แอะ แอะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าเวลาเด็กๆออกเสียงแอะเนี่ยจะเป็นเสียงสั้นนะคะ ค่ะ สระแอะนะคะประกอบด้วยนะคะ สระแอนะคะ สระแอจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ และตัวสระอะนะคะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ ค่ะ เด็กๆมาดูสระแอะเปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระแอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูนะคะ และเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ ตามรูปนะคะ เด็กๆ เด็กๆสังเกตดูนะคะ สระแอะเปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกดนะคะ จะคล้ายๆกับสระเอะเปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกดนะคะ ก็คือสระอะจะหายไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไม้ไต่คูแทนค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้รับความรู้เรื่องสระแอะกันไปแล้วนะคะ เด็กๆมาดูวิธีการเขียนสระแอะที่ถูกต้องนะคะ ค่ะ เขียนสระแอก่อนนะคะ โดยเริ่มจากหัวตัวอักษรนะคะ แล้วจึงเขียนสระอะหรือไม้ไต่คูนะคะ โดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษรเช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆดูภาพแล้วเขียนตามนะคะ สระแอก่อนนะคะ สระแอนะคะ ม้วนนะคะ หัวจากบนลงล่างนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปเป็นเส้นตรงนะคะ ตัวที่สองก็เหมือนกันนะคะ ค่ะ ต่อมาเป็นสระอะนะคะ สระอะนะคะ ม้วนหัวลากจากบน เอ้ย ลากจากข้างล่างนะคะ ขึ้นข้างบนนะคะ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ แล้วก็โค้งไปทางด้านขวานะคะ ตัวที่สองก็เหมือนกันนะคะ ลากหัวจากล่างขึ้นบนนะคะ โค้งนะคะ ไปทางด้านขวานะคะ ค่ะ ส่วน สระแอะที่มีตัวสะกดนะคะ ตัวแรกจะเป็นสระเอนะคะ สระเอก็จะเขียนเหมือนกันนะคะ ลากจากบนตรงหัวนะคะ ลากจากบนลงล่างนะคะ แล้วก็เขียนเส้นตรงขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไม้ไต่คูนะคะ ม้วนหัวนะคะ ม้วนหัวจากล่างนะคะ ไปบน ทวนเข็มนาฬิกาเช่นเดียวกันนะคะ ตามลูกศรนะคะ แล้วก็ขีดขึ้นไปนะคะ นิดนึงนะคะ ขีดลงมานะคะ แล้วก็โค้งนะคะ โค้งขึ้นไปตามภาพเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาฝึกอ่านสระแอะนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำนะคะ เด็กๆดูคำแรกนะคะคำว่าแพะ สะกดว่าพอแอะแพะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แพะ สะกดว่าพอแอะแพะ ต่อมาค่ะ แกะ สะกดว่า กอ แอะ แกะ อีกครั้งค่ะ แกะ สะกดว่า กอ แอะ แกะ แคระ สะกดว่า คอ รอ แอะ แคระ อีกครั้งค่ะ แคระ สะกดว่า คอ รอ แอะ แคระ ค่ะ ต่อมานะคะเรามาลองฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระแอะกันนะคะ เด็กๆ คำแรกของเรานะคะ ผมแกละนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ผมแกละนะคะ เด็กๆคำว่าแกละคำนี้นะคะ จะเป็นคำควบกล้ำนะคะคำว่าแกละคำนี้จะเป็นคำควบกล้ำนะเด็กๆจะได้เรียนนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องสระเสร็จแล้วนะคะ คำต่อมานะคะ แซะดิน อีกครั้งค่ะ แซะ ดิน ถั่วแระ อีกครั้งค่ะ ถั่วแระ หนูแทะ อีกครั้งค่ะ หนูแทะ เฉอะแฉะ อีกครั้งค่ะ เฉอะแฉะ เรามาฝึกอ่านประโยคกันนะคะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เด็กชายแกละ วาดภาพแกะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กชายแกละ วาดภาพแกะนะคะ เด็กๆอาจจะสงสัยนะคะคำว่าแกละนะคะ กับคำว่าแกะนะคะ จะออกเสียงคล้ายๆกันนะคะ แต่คำว่าแกละตัวนี้จะเป็นคำควบกล้ำนะคะ จะเป็นชื่อคนนะคะ ส่วนคำว่าแกะนะคะ แกะตัวนี้นะคะ จะเป็นชื่อสัตว์นะคะเด็กๆ ค่ะ ประโยคต่อมานะคะ คนแคระ กำลังแคะฟัน อีกครั้งนะคะ คนแคระกำลังแคะฟันนะคะ เด็กๆคะคำว่าคนแคระนะคะคำว่าแคระนะคะ หมายถึงนะคะ คนหรือสัตว์นะคะที่ ตัวเล็กนะคะหรือเตี้ยกว่าปกตินะคะส่วนแคะตัวนี้ก็คือแคะฟันนะคะ เสียงอาจจะออกเสียงคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าคนละความหมายนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะคุณครูนะคะจะยกตัวอย่างคำนะคะที่มีความหมายนะคะมาให้เด็กๆได้ฟังหรือว่าได้เรียนรู้กันนะคะคำแรกคือคำว่าแกะนะคะคำว่าแกะของเราคำนี้นะคะหมายถึงชื่อสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะรูปร่างคล้ายแพะนะคะแต่มีขนบนลำตัวยาวและอ่อนนุ่มนะคะใช้ทำเครื่องนุ่งห่มนะคะเด็กๆดูภาพนะคะอันนี้คือภาพสัตว์นะคะที่ชื่อว่าแกะนะคะหรือว่าเราเรียกว่าแกะกันนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะคำว่าแฉะค่ะคำว่าแฉะนะคะหมายถึงเปียกหรือชุ่มน้ำอยู่เสมอนะคะแฉะหมายถึงเปียกหรือชุ่มน้ำอยู่เสมอนะคะเด็กๆดูภาพนะคะเด็กๆเด็กหญิงคนนี้กำลังเดินเฉอะแฉะนะคะหรือว่าเดินน่าจะเดินเหยียบน้ำอยู่หรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะคำว่าแระนะคะหมายถึงชื่อถั่วชนิดหนึ่ง ฝักเป็น ขนนะคะเมล็ด นะคะสีเหลืองนะคะเด็กๆดูภาพตามนะคะเราเรียกว่าถั่วแระนะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรานะคะก็เรียนเรื่องสระแอะจบกันไปแล้วนะคะแต่คุณครูนะคะจะมีการบ้านให้เด็กๆเหมือนเดิมนะคะข้อที่หนึ่งนะคะการบ้านของคุณครูนะคะให้เด็กๆอ่านทบทวนหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะให้เด็กๆฝึกอ่านคำนะคะใครที่อ่านยังไม่ได้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองช่วยฝึกนะคะต่อมานะคะข้อที่สองนะคะให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้นะคะแต่งประโยคให้ถูกต้องนะคะลงในสมุดภาษาไทยตามตัวอย่างนะคะเด็กๆลองฝึกแต่งหรือฝึกเขียนประโยคก่อนนะคะแล้วเราจะมาเรียนเรื่องประโยคกันนะคะตอนนี้ให้เด็กๆลองฝึกเขียนดูก่อนนะว่าเด็กๆเขียนคำนะคะเขียนคำเขียนประโยคถูกต้องหรือเปล่านะคะคุณครูมีตัวอย่างให้นะคะเด็กๆดูรูปแบบการเขียนนะคะนะคะของใบงานนะคะตามตัวอย่างที่คุณครูกำหนดให้เลยนะคะอันดับแรกให้เด็กๆเขียนโจทย์หรือว่าคำสั่งเสร็จนะคะให้เรียบร้อยนะคะบรรทัดต่อมาให้เด็กๆเขียนตัวอย่างนะคะเขียนตัวอย่างนะคะต่อมาเขียนข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่และสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเขียนชื่อชั้นนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะคุณครูจะได้ให้คะแนนถูกนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะลาเด็กๆไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ